นะโอเค เชิญเลยฮะเมาส์เผาขนก็คือว่าให้เมาส์กันเองนะฮะมีอะไรอยากจะคุยถึงคนนู้นคุยถึงคนนี้ที่มาในรายการนี้อ่ะคุณปิ๋มครับคุณอยากจะคุยถึงใคร
ฮะ ฮะ
ไม่ต้องบอก
พูดไม่ได้ ไม่อยากจะพูด
เออ
มีเรื่องอะไรอยากจะพูดถึงเขา
อะไร ไม่ต้อง
ไม่อยากจะ
พูดไป
ฉันรู้ว่าเผาตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
พูด ขอขอขอเสือขอเสือปูหน่อยได้ไหมคะ
เออ
ทำไมมันยาว
คือมันยาวนึกออกปะ
มีเรื่องอะไรที่คุณเหลืออดบ้างเกี่ยวกับคนนี้
เมื่อคืนมีงานไง
อะไร
อ่ะทำไมอ่ะ
อะไร
งานดึกไง
ไม่มี
อะไรอะไร
ไม่มีงาน
อะไรเขาพูดถึงใครเขาจะพูดถึงพี่หนูแดงคุณพูดถึงโจนัสนี่
เอาเอาโอเคงั้นพูดไปเอาขอโทษ
เออเว้ย
โอเคงั้นฉันไม่ได้ยิน
ดีเว้ย
คุณโจนัสคะ
เออ
ซีโฟเนี่ยนะเป็นคนชอบออกกำลังกายมากคุณคริสตี้คะ
อ่ะ
อ่า
คือว่าชอบออกกำลังกายคือชวนเพื่อนสาวเนี่ยพาไปออกกำลังกายกันไปออกกำลังกายกัน
อ่า
โอ้ยพี่เหนื่อยพี่ทำงานดึกพี่ไม่ไหวพี่ง่วงนอน
อ่า อันนี้ต่อต่อเข้าใจเขาเพราะเพราะว่าเขาไปตรงตรงลาดพร้าวบ่อย
เออเออเออนะนะนะกว่าจะกลับมาดึกกว่าจะกว่า กว่าจะถอดขนตากว่าจะถอดคอนแทคเลนส์กว่าจะเซลฟี่
อ่า
ก่อนนอน
เดี๋ยวขอท่าเซลฟี่อีกทีหนึ่งค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
คุณไหนค่ะ กว่าจะเสร็จสับตื่นเช้ามาก็ไม่ไหวไงไปออกกำลังกายไม่ไหวไง
อ่า ฮะ
พักหลังเลิกตีจริงไปตีแบดกับผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อสรุป
แล้ว
เดี๋ยวนะ
คือที่คือที่อัดอั้นนี่คือ
สรุปเขาว่าใครอ่ะ
คือที่อัดอั้นนี่คือ ชะนีชวนไป
นี่ใช่ไหม
อ่า
ไม่ไปง่วงไม่สบายง่วงอะไรไม่ไหวนู่นนี่นั่นแต่ผู้ชายชวนไปแบตตีหนึ่งตีสองไม่รู้คอร์ดไหนคอร์ดไปตลอด
อ่า เราขอบอกอย่างหนึ่งนะ
เดี๋ยวเขาว่าใคร
อะไรคะ
ผู้ชายที่ตีแบดส่วนใหญ่เป็นกระเทย
อ่ะ เธอ
<laughs> ไปบ่อย จริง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 
โอเค โอเคผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสรุปแล้วเขาว่าใครอ่ะ
จริงจริง
คุณมีอะไรจะเอาคืนไหม
ขอโทษนะคะ นี่ก็เผาขนค่ะ
เดี๋ยว
อ้าวอ้าว
หยุด บอกว่าไม่ชอบถ่ายรูป
เออ
นางบอกไม่ชอบถ่ายรูปปิดถ่ายรูปถ่ายอีกแล้วมา พอถ่ายเดี๋ยวก่อนพอพอฉันจะส่งอัพรูปเดี๋ยวเอามาดูก่อน แต่งซะก่อนนะภาพอะแต่งซะก่อนนะภาพอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรวะกล้องใครวะ
อ่า อ่า
พอเราส่งขึ้นไปมาโวยวายด่าอีฉันอีกค่ะว่าไม่แต่งภาพ
อ่า
ส่งไปได้ไงภาพแบบเนี้ยไม่ดูคนอื่นเลยอ่ะบอกไม่ชอบถ่ายรูปส่งมาเดี๋ยวนี้ส่งมาเลยส่งมาก่อนเลย
อ่า อ่า เออ
อะไรอย่างเงี้ยยังไงไม่เข้าใจ
เออ เช็ครูปเช็ครูปก่อน
เออ
ผมแนะนำให้โหลดโปรแกรม
ก่อน
Photoshop ไว้ในมือถือ
เออ
เออ
เมาส์เผาขนนะฮะของช่วงนี้
ฮะ
อ่ะไม่ไม่ไม่เผาขนบ้านอื่นเลยเหรอเผาแต่บ้านนี้
อ่ะบ้านอื่นบ้านอื่นอ่ะพี่พี่หนูพี่นี่พี่หนูแดงครับ
เอาบ้านอื่นดิ เผาบ้างดิเผาบ้าง
ไม่ไม่จะนี่เขาเขาเขากระซิบด้วยความ
ไม่มีเหรอ
เออเออ
ที่แบบภาษาไทยไม่แข็งแรงเขาถามว่าขนนี่จะเผายังไง
อ่า
อันนี้อันนี้ปัดคิตตี้คิตตี้
นี่ดีกว่าในฐานะที่คู่นี้สนิทกันนะสนิทกันคุณโจนัสครับมีอะไรอยากจะพูดถึงคริสตี้ไหมฮะ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
ผมว่า
อ่ะเห็นไหมฉันยังกอดกันเลยทำไมเขาไม่เป็นข่าวอ่ะหยุดก่อนก็ฉันกอดกันเลยทำไมเขาไม่เป็นข่าว
ผมว่าผมว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อ่าโอ้
เออ อ่า
ตายละ
ต่อหน้าต่อตา
เออเห็นไหม
ไม่เกรงใจกันเลย
นะ
เออ
แต่ช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับ เราบอกแล้วเราไม่จำกัดค่ายพี่เต๋า
ฮะ
ค่ายเพลงนะฮะทุกค่ายทุกขนาดทุกไซส์นะฮะสามารถสมัครมาแล้วส่งศิลปินใหม่
อืม
ๆ มาได้เลย
มันไม่ไม่ไม่ขนาดทุกไซส์มันไม่ได้มองว่าเป็นค่ายแล้วอะ
เป็น
มองเป็นอย่างอื่น
มองเป็นไส้ติ่ง